สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะพาไปตะลุยกินร้านอาหารเปิดใหม่ที่ Terminal 21 พัทยา รอบนี้นะคะเขามีร้านมาเปิดใหม่เพียบเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรก็จะพาทุกคนไปแวะหลายร้านเลยค่ะ และจริงๆในศูนย์การค้านี้นะคะ ก็มีร้านอาหารเยอะมากประมาณ 80 กว่าร้านค้าได้ โดยร้านแรกที่เราไปจัดวันนี้นะคะ ชื่อว่าร้านเซนเลตลอง ซึ่งร้านนี้นะคะเขาจะขึ้นชื่อเรื่องเมนูอาหารญี่ปุ่นค่ะ และที่สาขานี้นะคะ เขาจัดโปรแซลมอนซาชิมิด้วย ถ้าสั่ง 2 ที่นะคะอยู่ที่ 499 บาท ซึ่งตัวแซลมอนนะคะ ถือว่าสดดีเลยค่ะ ปลาแล่มาชิ้นหนากำลังดีด้วยนะคะ ส่วนเมนูต่อมาแพรสั่งเป็นซาชิมิรวม 9 อย่าง อันเนี้ยชุดละ 1,825 ซึ่งในเซตนะคะ ก็รวมปลาดิบมาให้เลือกทานเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครเป็นสายปลาดิบนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอน แล้ววันนี้นะคะ แพรก็จัดซูชิกับโรมาทานหลายอย่างค่ะ จัดมาทั้งซูชิรวมพรีเมียม โรลคันชีกุ้งเทมปุระแซลมอน แล้วก็โรลหอยเชลล์ญี่ปุ่นครีมชีส ซึ่งแต่ละเมนูนะคะก็คือใช้วัตถุดิบแบบโอเค แล้วก็ให้ข้าวมาแบบพอดีพอดีนะคะ กินเสร็จจัดของหวานตบท้ายเป็นพาเฟ่พานาคอตต้ามะม่วง เขาจะมีน้ำกะทิมาให้ราดแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวมะม่วงนะคะก็คือรสชาติเปรี้ยวอมหวานสดชื่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาต่อกันที่ร้านดินค่ะ ร้านนี้เป็นต้นตำรับเสี่ยวหลงเปาจากไต้หวัน ซึ่งที่ร้านนะคะมีเมนูหม่าล่าทั่งชามยักษ์ด้วย แล้ววันนี้นะคะเราก็สั่งเสี่ยวหลงเปานึ่ง spicy มาทาน ส่วนข้าวนะคะ วันนี้แพรสั่งเป็นข้าวหน้าเต้าหู้หมาโป สั่งเป็นแบบเซตบีได้มาพร้อมกับเสี่ยวหลงเปาแล้วก็สลัดแตงกวา ซึ่งชามแรกที่แพรทานนะคะ จะเป็นหม่าล่าทั่งจัมโบ้นะคะ ในชามเขาจะใส่เสี่ยวหลงเปามาให้ด้วยค่ะทุกคน ส่วนตัวเส้นนะคะจะเป็นเส้นราเมงแบบเหนียวนุ่มให้มาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วตัวเส้นเขานะคะ พอเคลือบกับน้ำซุปแล้วนะคะ รสชาติมันกลมกล่อมมาก ส่วนตัวเสี่ยวหลงเปาในชามนะคะ แป้งก็นุ่มกัดเข้าไปจะเจอน้ำซุปชุ่มๆข้างในด้วยค่ะ ส่วนน้ำซุปนะคะ รสชาติเผ็ดชากำลังดี สามารถซดได้เลยนะคะ ทุกคนไม่เค็มมากค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะเสี่ยวหลงเปานึ่ง spicy กันต่อ อันนี้ชุดละ 155 นะคะ 1 ชุดจะได้ทั้งหมด 4 ชิ้นแบบนี้เลย และข้างในเสี่ยวหลงเปานะคะเขาก็จะมีน้ำซุปแบบนี้ค่ะ เวลากินแนะนำให้ซดน้ำซุปก่อนเสร็จแล้วค่อยเคี้ยวนะคะ ตัวซอสข้างบนจะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จัดข้าวหน้าเต้าหู้มาโป ตัวนี้แพรสั่งเป็นเซตบีได้มาพร้อมกับแตงกวาญี่ปุ่นทรงเครื่องแล้วก็เสี่ยวหลงเปาอีก 2 ชิ้น ซึ่งตัวเต้าหู้นะคะ เนื้อนุ่มเด้งมากทุกคนแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย ส่วนตัวข้าวกับตัวซอสนะคะ ก็กลมกล่อมแล้วก็เข้ากันมาก กินเสร็จตามด้วยแตงกวากรุบๆแล้วก็จัดเสี่ยวหลงเปาต่อได้เลย ซึ่งเสี่ยวหลงเปานะคะน้ำซุปเขากลมกล่อมมากที่สำคัญแป้งนี่นุ่มสุดๆเลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็ออกมาจัดบุฟเฟ่ปิ้งย่างร้านอากาศกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรอากาศ K Series รวมเมนูเกาหลีไว้เยอะมากๆ ซึ่งวันนี้นะคะแพรทานหัวแบบพรีเมียมอยู่ที่คนละ 599 บวกบวกๆพอมาถึงนะคะก็จัดอากาศเลมอนบอมก่อนเลยค่ะ แก้วนี้นะคะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานสดชื่น และจากนั้นนะคะก็เริ่มทานเมนูที่สั่งมากัน จานแรกนะคะจะเป็นจาจังมยอน เป็นบะหมี่ซอสดำค่ะ รสชาติซอสคือเข้มข้นมากทุกคนสไตล์เกาหลีสุดๆ และถัดมานะคะเป็นรามยอนซุปกิมจิค่ะ ตัวนี้นะคะซุปกิมจิก็รสชาติเข้มข้นมาก ตัวเส้นรามยอนให้มาเยอะเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครดูตามซีรีส์เกาหลีนะคะ จะเห็นเมนูพวกนี้เยอะมากค่ะ แต่ในร้านนะคะเป็นแบบบุฟเฟ่สามารถสั่งทานได้ไม่อั้นเลย และจากนั้นนะคะเราก็เอาไส้หมูหมักซอสเผ็ดหมูพันต๊อกโบกีซอส spicy แล้วก็หมูย่างเกาหลีแบบหนาลงไปย่างนะคะ ซึ่งเมนูเกาหลีเขานะคะ แบบเกาหลีจัดๆเลยค่ะทุกคน ใครเป็นสายอาหารเกาหลีนะคะ มากินแบบบุฟเฟ่คือคุ้มมากๆเลยค่ะ น้ำจิ้มนะคะแพรแนะนำให้เอาน้ำจิ้มอากาศนะคะ ผสมกับซอสโคชูจังเติมพริกกระเทียมนิดนึงแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ซึ่งน้ำจิ้มนะคะจะเอาไปจิ้มกับหมูพันต๊อกโบกีแบบนี้ก็ดีนะคะ ตัวต๊อกมีความแป้งนุ่มหนึบหมูข้างนอกมีความกรอบแห้งกำลังดีนะ ส่วนอันนี้แพรแนะนำให้เอาผักสดนะคะ มากินคู่กับหมู3ชั้น เสร็จแล้วนะคะโปะกิมจิแล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปนิดนึง แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ และถ้าใครชอบทานเมนูเนื้อนะคะ แนะนำให้จัดเนื้อซี่โครงเต่านะคะ อันนี้เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับสาหร่าย เอาลงไปย่างนะคะ ย่างแค่ให้พอสุก ซึ่งตัวเนื้อลูกเต๋านะคะ คือหอมมาก แล้วพอย่างสุกได้ที่นะคะ แนะนำให้กินคู่กับสาหร่ายที่เขาให้มาแก้มกับใบงาสดแบบนี้ค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน และในบุฟเฟ่ต์นะคะยังมีเมนูเกาหลีให้เลือกทานเยอะมากค่ะ ถ้าใครเป็นสายเมนูอาหารเกาหลีนะคะ มาร้านนี้คือได้กินทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีเลย บอกตรงๆว่าคุ้มสุดๆค่ะ และเรื่องของซอสเกาหลีนะคะเขาก็มีทั้งซอสบูโกกิ ซอสลูกแพรซอส spicy โกชูจังนะคะ เรียกได้ว่ามีให้เลือกหลายซอสเลยค่ะ ส่วนพวกเนื้อหมูนะคะ ส่วนตัวแพรว่าก็คือคุณภาพดีเลย และมาหนากำลังดี เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำดูม็อกบับกันต่อ ซึ่งตัวนี้นะคะเราก็จะใส่ถุงมือแล้วก็ขยำให้เขาเข้ากัน แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบเผ็ดหน่อยนะคะแนะนำข้าวยำเกาหลีหมูเลยค่ะ ตัวเครื่องคือมาแบบแน่นตัวซอสรสชาติเผ็ดเข้มข้น กินเสร็จตบท้ายด้วยมะนาวช็อตนะคะ และของหวานรอบนี้มีซูบะฮาวาแชร์ด้วย ตัวนี้จะเป็นหวานเย็นสไตล์เกาหลีค่ะทุกคน ที่ร้านก็จะใส่มาทั้งลิ้นจี่แล้วก็แตงโมเลยนะคะ พอทานเสร็จนะคะ อยากจะบอกว่าสดชื่นมากๆ และขอย้ำอีกทีนะคะ ทุกเมนูเป็นบุฟเฟ่สามารถสั่งทานได้ไม่อั้นค่ะ แล้วร้านต่อมานะคะ แพรมาที่ร้านอาลีซิกเนเจอร์ของร้านนี้นะคะ จะมีทั้งอาหารอินเดียสไตล์ดั้งเดิมนะคะ แล้วก็มีเมนูอาหารไทย ซึ่งวันนี้นะคะเราจัดอาหารอินเดียมาแบบรัวๆเลยค่ะ และอยากจะบอกว่าเมนู mango lassi ของเจ้านี้นะคะ อร่อยมาก ปั่นมาได้รสชาติเข้มข้นเลยค่ะ ที่สำคัญแก้วใหญ่ด้วย แก้วที่แพรทานนะคะอยู่ที่ 120 นะคะ ส่วนนี้เป็นอาหารทั้งหมดที่เราสั่งมา วันนี้นะคะ ก็จัดมาทั้งแกงสไตล์อินเดียค่ะ แล้วก็จัดแป้งนานมาหลายแบบเลยนะคะ ซึ่งตัวแรกที่ทานนะคะ จะเป็นไก่ย่างค่ะทุกคน เอามากินคู่กับแป้งนานกระเทียมแบบนี้นะคะ แป้งนานเขามีความนุ่มเหนียวกำลังดี แล้วก็หอมมาก ส่วนนี้นะคะเป็น butter chicken ที่ร้านทำออกมาได้รสชาติเข้มข้นดีเลยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะเป็น chicken biryani นะคะ หรือข้าวหมกไก่สไตล์อินเดีย ซึ่งตัวข้าวเขานะคะ นุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมเครื่องเทศค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพรก็สั่งแป้งนานมาลองอีกหลายตัว แล้วก็จัดข้าวหมกแพะมาด้วย กินเสร็จนะคะ ก็ตบท้ายด้วยชาจายอินเดียค่ะ ตัวนี้เขาจะมีน้ำตาลมาให้ใส่แยกนะคะ ตัวชาหอมมากค่ะทุกคนกินล้างปากได้ดีเลย ถ้าใครมาเที่ยวแถวพัทยานะคะ ลองแวะมาทานกันดูร้านน่าสนใจเพียบเลย